สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เรียนคุณครูที่เคารพและก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้กลุ่มของพวกเรามาศึกษาเรียนรู้จากศูนย์ การเรียนรู้โคกหนองนาพัฒนาชุมชน ครัวเรือนต้นแบบนายสุภชาบุญจันทร์บ้านเลขที่ สี่ร้อยสี่สิบหก หมู่ที่ สาม ตำบลควนกาหลง อำเภอควนกาหลง จังหวัดสตูลนะคะ หรือเรียกสั้นๆว่าบ้านสวนตาจุนค่ะ
บ้านสวนตาจุน ครับตาจุนกับพ่อหยัด ตอนนี้ก็มีความคิดปันผือถึงจะได้มาทำสวนผสมผสานหรือเศรษฐกิจพอเพียงแบบนี้ครับ
ครับตรงนี้เดิมเดิมที่มันก็เป็นต้นยางนะครับเนื้อที่เจ็ดลายก็ยางปลูกปลูกมาแล้วเปิดกรีดได้อยู่
ส่วนใหญ่
สามปีเศษๆนะครับก็เลยตัดสินใจมาทำเป็น อะไรหน้าสวนผสมปลูกป่าไม้เบญจพรรณเนี้ยนะครับตรงนี้ก็คือ แนวคิดก็เกิดจากขอล่วงหล่อกาวนะครับขออาการใน เลี้ยงไว้ไร่โกในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงในเรื่องของการพออยู่พอกินที่ทำให้เราเนี่ยไม่อดอยากในเรื่องของอาหารนะครับ ก็วันนี้ เราปลูกสิ่งที่เรากินได้นะครับแล้วก็เลือกจากกินนะครับเราได้ขายเลือกจากขาย ตรงนี้คือได้แจกจ่ายกับชุมชนกับปักพวกเพื่อนฝูงที่ว่ามาเยี่ยมหรือเขามีงานมีการมานี้เราก็สามารถ ช่วยเหลือกันได้นะครับตรงนี้แหละก็ช่วยในเรื่องของ เอ่อเป็นป่านะครับมันจะช่วยในเรื่องของความลมลื่น นะครับให้กับ รุ่นเรานะครับอาจจะไม่เท่าไร แต่รุ่นลูกหลานนะครับมันจะมีป่าเนี้ยไว้ให้ได้จ่ายจ้อย นะครับไม้จ่ายจ้อยเรามีนะครับไม้เบญจพรรณ พวกนี้นะครับเรามีครบเรียกว่า ในเรื่องของพืช ตั้งแต่ สูงกลางต่ำเตี้ยเลียดินนะครับคือมีหมดนะครับตรงนี้ก็เรียกป่าห้าห้าระดับนะครับมันสามารถจ่าย ต้อยผลประโยชน์ได้หมดเลย ซึ่งเพราะฉะนั้นถ้าเราหันไปเลยนะครับหันไปเลยรอบๆเนี้ยก็คือตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นอ่ามาละกอมีพริกมีนะครับพวก อ่าลูกตอหน่อยหน้านะครับต้นมุ้นอะไรพวกนี้คือมีครบ ครับเพราะฉะนั้น ตรงนี้โซนตรงนี้คือเป็นโซนของโขงนองหน้านะครับโดยการสนับสนุนของพัฒนาชุมชน นะครับในการเกษตรอำเภอ อบตนะครับวันก่อนก็ได้เกียรติ นะครับจากผู้ว่าจังหวัดสตูลนะครับก็คือนายเอกรัฐลีเซนนะครับ
เห็น
ได้มา ทำพิธีเปิดป้ายนะครับให้ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับเพราะว่ามันนี่คือที่นี่เป็นศูนย์เรียนรู้ ให้กับผู้คนนะครับสามารถแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในเรื่องของความรู้และประสบการณ์กันนะครับว่า เพื่อใครมีอะไรดีนะครับหรืออยากได้อะไรดีๆจากตรงเนี้ยเราก็ยินดีแบ่งปันนะครับให้ แนะนำให้นะครับเพราะว่า ในการสร้างป่าให้มันถาวรนะครับในการสร้าง ฐานของการที่มีอาหารกินนะครับ อย่างอย่างยืนเนี่ยมันก็ทำได้ไม่ยากถ้าเรา เอาใจใส่ นะครับโอเคครับนะ เดี๋ยวแบบส่วนผสมผสาน คือเราเอาทฤษฎีของนายหลวงอันนี้มาทำว่า เราอีกินอะไรใช่ไหม เราอีกินอะไรเราต้องการอะไร ก็คือเด็กสิ่งที่ว่าเราต้องการคือหนึ่งก็คือไอ้พวกกิน ในชีวิตประจำวัน คือก้าวมาตรงนี้ พวกเจ้าก้าวมาปุ๊บถ้าวันนี้เราคิดว่าเราอีแกงปลาทักเบอร์ ปลาเรามี แต่ถ้าคิดว่าอะไรมั่งที่องค์ประกอบมันอะไรแกงเป็ดแกงส้มแกง เกปันเปลือคือวันนี้เราปลูกไม่ได้ปลูกเกลยปลูกปักว่าน ปลูกส้มข้าม นะ ซึ่งไอ้พวกพืชผักผลไม้ที่เป็นกึ่งสมุนไพรเมื่อในปีเชียพวกนี้ จะมีอยู่ใน ซึ่งไอ้ตรงนี้มันเวลาผ่านมาแล้วสองปี ไอ้จุดแรกก็คือกล้วย กล้วยนี่ก็เริ่ม ข้าวเปลือกปีสองปีสามไปแล้ว ซึ่งเพราะฉะนั้นวันนี้ก็คือเอาสิ่งแรกเลยเปลือกปากเปลือกตอง กินก่อนหนึ่งเลือดจากกินเนี่ยมันได้มันได้เอาไปแลก อย่างอื่นก็คือเอาไปขาย เรามีอะไรมั่งที่ว่าเป็นพืชระยะละระยะสองก็คือมีหน่อยหน้า อ่าอันนี้ก็คือหน่อยหน้า มันก็ได้กินก่อนความมายืนตอนมันจะออกผลมา ซึ่งอีกส่วนหนึงก็คือเป็นกล้องเหลืองกล้อง ต้นไม้เบญจพรรณ คือวันนี้ พอต่อไปไม้ป่าป่ามันเหลือมดอะนะตอนนี้มันเหลือมดเหลือไม่มีอะซึ่ง ไอ้สิ่งสำคัญมันเนี่ยมันไม่ใช่แค่ต้นไม้แต่ว่าเราได้ได้จ่ายร้อยก็คือในเรื่องของ อากาศในเรื่องของออกซิเจนพวกนี้มันจะได้มี ไว้กับหมู่เราไว้กับไว้กลองต้านพิษได้ต่อไปนะ ผมมันเหลือมดมาไปเปื่อเนี่ย ซึ่งเนื้อที่ตรงนี้มีทั้งหมดเจ็ดลาย เจ็ดลายนี่ก็คือ ปลูกผสมผสานหมดเลยเดี๋ยวเดินไปได้ข้างหลัง เว้ยเราอยู่โซนโลออกแล้ว เห็นไหม
นี่คือ ต้นเลี้ยง
ตอนเลี้ยงครับเนี่ย
ติดตาต้นสตอ
อ่าพอใบเลี้ยงกับใบโตเรามาเทียบกันเลยตัวเดียว
อ่า
เราสามารถเปลี่ยนมันได้อันนี้ใบอันนี้ใบเลี้ยงนะ
จัง
ซึ่งอันนี้ใบตออันนี้ใบสมบูรณ์ ใบตึ้งวะตุ้งมันนี่เลย เนี่ย
เดี๋ยววันเดี๋ยวคืนเดี๋ยววันเดี๋ยวคืนแป๊บเดียวเจอ
เออเลี้ยงมันจะเร็วมากเลยเขาเรียกเขาเอาเอาใบที่สมบูรณ์มากนะต้อง หักมาสักใบอืมมีใบโตที่สมบูรณ์นะ อืมเลี้ยง คนละเรื่องกันเลยนะการเจริญเติบโตเนี่ย ซึ่งเพราะฉะนั้นพอเลี้ยงมาน่ากินเก่ง ซึ่งโตอยู่บนปุ๊บมันเนี่ยช่วงน้ำเลี้ยงแบบเนี้ย
อืม
ซึ่งดินนี่จมน้ำนี่ตรงนี้เราอยู่นี่กว่าน้ำนักก็ต้องจมนี่ขึ้นมา
น้ำเป้นี่ก็
ท่วมเนี่ยท่วมเนี่ยไหมครับท่วมท่วม
โปลกตายโปลกตาย อืม ซึ่งงั้นเลยไม่โตกันนะอ่ะโปลกทอมแล้วก็หมดได้ครับโปลกใส่ปาล์มไปบ้างแต่พอใส่ปาล์มมาซื้อปลาตอน คิดไว้ไม่โปลกอะไรก่อนข้าวห้างกังการแดงธรรมดาการแดงห้างกัง อยู่ตรงไหนมันห้างกังตาตานู่นหรอ
นั่นนี่อ่างกลางไป
อ่า
แต่น่าจะ
ไหน
เดี๋ยวนี่อ่างกลางไอ้นี่เราเพิ่งเอาตอนนี้นี่
การแดงไหมตัวนู้นใบแดง
นี่ไม่ใช่อ่างกลางนี่เดี๋ยวเอาหมดลงมาหน่อย
อันนี้จะ เลี้ยงง่ายเดี๋ยวเดี๋ยวแค่สักใบ
ไอ้นี่เราไปปู
อ่างกลางตรงตรงมันยักยักอ่า
มันเป็นยักษ์ปะเนี่ยเออ มันเป็นยักษ์อยู่
อ่างกลางยักษ์
เออ อันนี้ไม่ธรรมดา
เดี๋ยวนี้
ธรรมดา
ไม่ห้างกัง
เดี๋ยวนี้อ่างกลาง
อยู่ตรงไหนหรอเอาเดินไม่เห็น
เดี๋ยวนี้อ่างกลางนี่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  นี่
อ่านั่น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 ห้างกัง นี่นี่ ไม่ย่างกลางปลอมไม่กินนะแว่งแว่ง
อ่าตัวใบใหญ่
อ่านี่ย่างกลาง
มันเป็นยักษ์ออกมา
จาก
ดีเนี่ยจัง
อ่าดีดีมาเลย นี่ต่อมากลาง
มันจะไปหน้ากันหน้าว่า
ก็คือ
ครับจริง
ซึ่งเขามาตาบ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  อยากให้กินอยู่วันเดียวคนเดียวกันนี่ไม่เปิดตัวกับจ้องเป็นข้าวประยุงด้วย
อืมเนี่ยสมบูรณ์นะสวยเลยเนี่ย
ซึ่งว่านี่ลมเขาบอกลมมันเร่งจริงถ้าลมพัด
ลมแรงอินเดียนี่
แผ่ฟุ้นบ้านเราบ้านเราแผ่ฟุ้น
นี่หน่อยหน้าพันนั้นใช่ไหมครับ
แดงอินโดน้อยหนาแดงอินโด
รอที่นี่เดือนนี้ประมาณ
อ๋อ
หกเจ็ดเดือนได้หกเดือนเจ็ดเดือน นี่อันนี้เจ็ดปีแล้วแต่ยังลงลูกว่าที่มันป่าไม่
ไอ้แองจริงมันถือกับว่าอีกจริง
คือถ้าว่า
แต่ไม่ได้ตังค์กันนะ
ถ้าว่ากิ่งเพื่อนนะเราตัดนะ หนึ่งเราคือมุ่นมุ่นขึ้นเลยนะหนึ่งสองสามสี่ห้าเวียนมาเลย อ่าอันนี้คือ ต่อไปเราอาจจะมีการตัดแต่งอื่นเพราะว่าคือแร่แร่กิ่งของมันนะนะให้มัน แจ้งกันหมด ได้ได้ลงข้าวให้ได้ ตัด
ไม่ต้องไปเสียดายมันนะ
ไม่ต้องครับคือเราได้กิ่งมันสมบูรณ์กิ่งขี้เกียจ กิ่งขี้เกียจหมดแล้ว
ปกติมันเป็นใหม่พัดกิ่ง เรียน
รัด ถ้าว่ามันไม่ถูกแจ้งเลยมันพาดไปหนึ่งปีมันจะ ตัดหมดแต่ว่านี่ต้นกับต้น
กิ่งหมดเลย
ต้องโต
โอ้ อาต้นโพ
เออ
เล่ดี
เวียนเวียนโปรไง
ผมผมดูกินนี่ครับเนี่ย
แต่ดูแลอย่าง
ทุเรียนตายไม่ตาย คือไปทุกเนี่ย
ต้องเล่ คือดินนะนะดินนี่เป็นรักเลยนะครับ
ดูนี่กล้วยกล้วยไข่เนี่ย
กล้วยไข่
ที่ไว้ก้านห่อไอ้ฝรั่งนี่ครับ ฝรั่งฝรั่ง ฝรั่งไอ้ฝรั่งกูจีกูไปเดียวเดียว กูจีไม่เลย
ไม่กินดู เกตามปีถึงก็ก็ไหวดู ซึ่งไอ้เนี่ยปลูก เนี่ยนะดึงก่อนผลนี้ก็คือดึงใส่ก็ตั้งตายหมดทันทีเลย ผลปีซี่โตกันมันก็ได้ติดกัน
ฝั่งมันก็เยอะเลย
ตรงนี้คือ
เราไหน
ไม่ว่าอะไรตัวดึง เก็บนักหนามาเลยเลย
ก้อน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 ไหนกับก้อนก้อนนะ ไอ้นี่ หนาวอะไรครับนี่หนาวบางหนาวกูดอะไร
หนาวบาง
นี่ คนเดี๋ยวไปให้ได้ นี่ไม่อยากอะไรใช่ไหม
ที่ว่า
ควร
หลวงโคตรนะหลวงโคตรมันเป็นในลักษณะของ เราจะมันมันไปในค่อนข้างโมเลกุลโมเลกุลเดียวมาว่าไปเร็ว แต่เนียน
แก้วเจ็ดแปดสิบอยู่ในโดดากัน
อ๋อ จะปั่นนะ
มัน เจ็ดแปดสิบหมดเลยใต้
นี่
แต่ทำอย่างนี้ครับพี่ อ่าเมื่อเวลาเขามาเที่ยว ทำมะพร้าวกาแฟเขา ลองหาทำเอาของกินกันเยอะนะ มาเอ่อ
มาปัดเลยลองลองทำ
ทานค่ะทาน
ว่านั่นอะไรเขาอยู่
อะไร
อืม
เดี๋ยวจริง
อืม พึ่ง
นี่คือ พึ่งแต่ว่าเป็นพึ่งขยันมันจะไม่ดูแต่จะเป็นพึ่งขี้เกียจไม่มีหนำพึ่งกัน ก้าวไกลไม่ได้
ผมตกใจอยู่อะไรกูนะ ผมอะไรแล้วบางทีมันบินไปมันมันก็เขาไปได้
มันไม่จบ ในร่างนี้มันเร็วกว่าคือ ข้าว
ผมไป
เราไม่ข้าวที่ข้างในเราดูเลยเป็นไปดูร่างมีว่าง แต่นี่นี่พึ่งกี่เหลือหมดเลย
มีไล่ควันไหมครับ โอ้กับต้นหมา
ไม่น่าจะเยอะ ตรงนี้ไม่ดูมั่งไง
ขายแต่น้ำผึ้งอย่างเดียวใช่ไหมคะไม่ไม่มีแบบ
ร่วงด้วย
ร่วงอ๋อ
ครับหลังร่วง
นึกว่าทำสบู่ไม่มีใช่ไหมคะ
นั่น
ทำอ๋อ
นี่ก็มีได้
อ๋อ
รถตู้เนี่ยนะตั้งโรงงานผลิต
ขี้ผึ้งขี้ผึ้ง
โต้แต่น้ำผึ้ง
อ๋อ
หลังปัญญาอ่อนนี้
ไอ้ตรงนี้ประมาณกี่ต้นหนึ่งสองสามสี่ ประมาณสิบต้นเดี๋ยวปลูกก่อนเปิดเราลองเลยว่าดินนี้ปลูกได้ไหม ดินได้ ดินดินส่วนหนอง
นี่แบบต้องนอกนี่ครับ
นะ
ต้องนอก
ส่วนน้ำหนองวัดปลูกเราลองเลยว่าเราปลูกได้ไหมต่อไปถ้าเป็นแบบนี้นะไปศึกษากันเลยนะตายก็ตายไป
คนหนาว
อ้าวิธีการศึกษากันก็ลองเลยว่าปลูกได้เลย ก็พอรู้แนวทาง
นี่เรียนนี่เรียนแล้ว
หมดบอก อยากกินข้าวดีอ่ะ อันนี้อันนี้ไม่ดีแหละ ดูเหลือต้น
อ๋อ
นี่เกี่ยวเดือน
ไม่ไม่ไม่ตักตัก
ไม่กินเปิ้ลมันไปเลยมัน
วัน วันวันคนเดียว
เปิ้ลเหรอมัน นี่ปั้นเหรอนี่อันเอาเลยแต่ว่าตัวนี้นี่มันนี่เราเมื่ออะไร
ไม่อะไรอ่ะ
อ่า
ไม่ได้ถึงเงียบ
เมื่ออะไร
นั่น
เนี่ยแกเลย
นี่ก็ตุ้มยูมอย่าง
อืม
ไปตุ้มมา
มีพึ่งยูกับพึ่งยวง
ตบ
พึ่งแกงหยดไอ้นี่พึ่งแกงหยด
ตบไปอย่างนี้ ไหนมันไป แล้วมันตุ้มไป
มันบ้านเคยลาตานู้เดี๋ยว
เนียน
โล่งทุกหน้า
อ๋อโอเค
ไอ้นี่ปั้นไหนแม่มัน
โอ้
ดุนก็ไปนู่น
นึกว่าของคุณเจ้ากัน
โอ้
อ่าใหญ่
โอ้
เดี๋ยวผมไปตัดเอาเองแต่เดี๋ยวลงตรงนี้ กันจะเล่ม อ่าเขาตัดพวกนี้ที่ดิ ว่าสีเล่มเป็น เนี่ยเขาทำไปเลย
Tập ích của chúng ta mình tính
ครับ อืม
เลยหลอกอ่อน
นี่งานออก
อ่านี่เลยนี่นี่
อืม
โอ้ไปไปนี่
ปลาอะไรติดมาเลย ปลาโม่
อืม
อืมนี่
เด็ดแกงส้มเลย
โจนักร้องเนี่ยมันไปไงนะฮะฮะเออ
อื ม
ตัวไม่ใหญ่นี่
อืม
โอ้แล้วเนี่ยตัวตา
ครับก็ให้ลุงช่วยสรุปนี่กับว่าทำไอ้ ของน้องนาทำที่พ่อเพียนนี่มันมีข้อดีข้อเสียมีประโยชน์มีอะไรปัญหาบ้างครับก็ก็
ครับเอาที่อ่าก็ก็เที่ยก่อนนะก็ดีก่อน
อ่า เอาข้อเทียบก่อนดีวะ
เขาเทียบก่อนนะ
เอาก็เที่ยก่อนนะครับ ก็เที่ยของการทำโคกน่องหน้าหรือทำนาหน้าส่วนผสมนะครับส่วนมากมันเป็นมันที่ออกเป็นนาหน้าส่วนผสมใช่ไหม
ส่วนประชุม
เราว่าก็คือหนึ่ง ความขยันไม่ได้ครับนะนี่คือนี่ก็ก็รักก็สำคัญเลยความขยันไม่ได้ความขี้เกียจมาก อันนี้ก็คือมันเป็นจริงที่ว่าต้องขจัดได้หมดนะครับแต่ว่า ขยันได้โอเคนะครับทีนี้ ประโยชน์นะครับสิ่งที่ได้รับนะครับวันนี้ถามว่าคนเราทำไม่อดอาหารนะครับอาหารการกินมี ทุกมือนะครับได้เนาะ มีอาหารการกินทุกมือแล้วก็มีปลาลมลืนนะครับพออยู่พอได้พออยู่พออาศัยได้นะครับ แล้วก็ในเรื่องของสิ่งแวดล้อม นะครับได้ เพราะฉะนั้นตาอาหารดีสิ่งแวดล้อมดีนะครับแล้วก็ในเรื่องของ พืชพันธุ์ธัญญาหารเนี่ยที่มันปลอดสารพิษ นะครับคนกับสุขภาพจิตก็ดีสุขภาพร่างกายก็แข็งแรงครับ เพราะฉะนั้นถ้าว่าเคยคิดว่าเราเนี่ยอยากจะทำนะครับแต่ยังขาดความรู้นะครับ ก็สามารถมา ศึกษานะครับมาเรียนเรียนรู้กันได้ที่นี่นะครับโดยที่นี้คือเราก็ทำผ่านมาแล้วสองปีนะครับ ก็จะมีคำถามเอ่อก็จะมีคำตอบที่ว่าทุกท่านมีคำถามนะครับ ให้ได้ เพราะฉะนั้นก็ถ้าว่าใครสนใจนะครับอยากที่ศึกษาเรียนรู้อยากทำจริงๆนะครับก็เชิญนะครับที่บ้านสวนตาจุนนะครับอยู่ปลายซอยสองนะครับ
เบอร์โทร เบอร์โทร
เบอร์โทรศัพท์ก็ศูนย์แปดเจ็ดนะครับ
ครับ
อ่าศูนย์เก้าเจ็ดนะครับสามหกหนึ่งเก้าสี่เก้าแปด
ศูนย์แปดเจ็ด
ครับ
ติดต่อได้ทุกเวลานะครับถ้าจะมาก็คือล่วงหน้ามาสักอาทิตย์นะครับเพราะว่า เจ้าบ้านนี่คือแน่ง่ายว่าภารกิจมันค่อนข้างมากอีกครับก็ขอบคุณนะครับ ทุกท่านนะครับที่ว่าเยี่ยมชมคลิปนี้แล้วก็ก็ใจนะครับก็กับลูกๆก็ทุกคนนะครับที่มาศึกษาดูงานเพื่อเป็นแบบอย่างไปใช้ต่อที่นั่นนี้ครับ คนอยากรู้อยากเห็นทุกท่านครับ ก็ขอบคุณมา ในโอกาสนี้อย่างด้วยความภาคภูมิใจครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ